บทที่ 158 คุณน่าเบื่อมากสถานที่เช่นคาสิโนจะทำเงินให้คุณได้อย่างไร กองอี้อิงเก้ยิ้มอย่างช่วยไม่ได้ Han Xuexian เพื่อนที่ดีที่สุดของเธอมาจากครอบครัวที่มีชื่อเสียงและครอบครัวของเธอร่ำรวยและเอาแต่ใจตัวเองกองอี้อิงเก้รู้เรื่องนี้แต่เธอไม่สนใจเรื่องนี้มากนัก Han Xuexian หัวเราะเบาหัวเราะเบาชีวิตต้องมีความสุขอี้อิงเก้คุณหิวไหมฉันสบายดีกองอี้อิงเก้พูดพร้อมกับถูท้องของเธอ Han Xuexian มองไปที่เวลายังเช้าอยู่กับอี้อิงเก้ที่นี่คุณสามารถช่วยฉันทำความสะอาดสถานที่ได้อย่างแน่นอนมาเลยเล่นเกมกับฉันสักหน่อย กองอี้อิงเก้พูดโดยไม่คาดคิด Han Xuexian ดึงกองอี้อิงเก้รูเหวินอี้อิงเก้ไปฉันจะไม่ให้คุณจ่ายฉันจะเลี้ยงคุณด้วยอาหารมื้อใหญ่คืนนี้อย่ามาในโอกาสแบบนี้เจียงเฟิงเกลี้ยกล่อมเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ Han Xuexian สังเกตเห็นว่าเจียงเฟิงก็มาด้วยและเธอก็เลิกคิ้วขึ้นเฮ้เจียงเฟิงทำไมคุณถึงตามฉันมา ฉันอยากพาอี้อิงเก้เล่นและถึงตาคุณแล้วที่จะดูแลฉัน เจียงเฟิงพูดไม่ออกเช่นเดียวกับลูกพี่ลูกน้องของเธอลูโอเมงแลน Han Xuexian มีอคติอย่างมากต่อเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Han Xuexian เธอไม่สามารถคุ้นเคยกับเจียงเฟิงได้จริงๆเพื่อนสนิทของเธอสวยมากทำไมเธอถึงแต่งงานกับคนไร้ค่ากองอี้อิงเกเห็นว่า Han Xuexian อารมณ์ไม่ดีเธอจึงพูดกับเจียงเฟิงว่าไม่เป็นไรในเมื่อเอ็กเชอเซียนมีความสุขไปกับเธอกันเถอะให้ฉันบอกเอ็กเชอเซียนก่อนว่าเราจะเล่นเกมเล็กๆได้เท่านั้นไม่ใช่ตัวใหญ่ นี่คือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน Han Xuexian หัวเราะออกมาดังๆเธอมองเจียงเฟิงอย่างชั่วร้ายราวกับว่าเจียงเฟิงทำลายอารมณ์ที่ดีของเธอ เจียงเฟิงยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้และตามกองอี้อิงเก้และ Han Xuexian ไปที่รอยัลโน 1 คาสิโน เป็นมูลค่าการกล่าวขวัญว่ารอยัลวันคาสิโนเป็นคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองจงยวนและมีผู้เล่นมากมาย Han Xuexian แลกเปลี่ยนชิปและมาที่พื้นที่เล่นลูกเต๋า ที่เรียกว่าการเล่นลูกเต๋าหมายถึงการเขย่าลูกเต๋า3ลูกพร้อมกันเพื่อทายผลใหญ่กลางและเล็ก 1-6 มีขนาดเล็ก 7-12 เป็นขนาดกลางและ 12-18 มีขนาดใหญ่ เกมประเภทนี้เป็นที่นิยมทั่วประเทศ และแม้แต่เด็กๆก็มักจะเล่นด้วยความสนุกสนานในคาสิโนเกมนี้ได้เงินเร็วและเสียเงินเร็ว ชายหนุ่มผู้รับผิดชอบการทอยลูกเต๋าในคาสิโนเขย่าลูกเต๋า และในที่สุดก็ทิ้งลูกเต๋าลงบนโต๊ะอย่างแรงและตะโกน มามาพนันพนัน ใหญ่อันนี้ใหญ่แน่นอน ผู้เล่นเก่ากล่าวอย่างหนักแน่น ใช่มันต้องใหญ่แน่ๆ ผู้เล่นหลายคนวางเดิมพันชิปของพวกเขาในพื้นที่ขนาดใหญ่ มันใหญ่เหรอ เจียงเฟิงดูสงสัยทันทีหลังจากนั้นระลอกคลื่นก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเจียงเฟิงและลูกเต๋าสามลูกในนาฬิกาลูกเต๋าก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเจียงเฟิงอย่างรวดเร็ว Eye of Heaven หรือที่รู้จักกันในชื่อ Eye of the True Dragon เป็นสิทธิพิเศษของ Lord of the Dragon Gate ตราบเท่าที่ลอร์ดมังกรองค์ใหม่ฝึกฝนครึ่งหลังของรหัสลับประตูมังกร เขาจะลืมตาและมองเห็นภาพลวงตาทั้งหมดและเจียงเฟิงก็ไม่มีข้อยกเว้น สำหรับคุณลักษณะของเทียนหยานเจียงเฟิงไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมมันถึงมาจากทั่วทุกมุมโลก ลองดูใกล้ๆที่ไม่มีลูกเต๋าขนาดใหญ่ในนาฬิกาลูกเต๋า มี3ลูกและลูกเต๋า3ลูกรวมกันได้3แต้ม ซึ่งเล็กไม่ใหญ่เลย เมื่อเห็นว่าผู้เล่นเก่าหลายคนกำลังเดิมพันครั้งใหญ่ Han Xuexian จึงหยิบชิปออกมา500ชิปฉันก็เดิมพันมากเช่นกันไม่มีทางจานนี้เล็กเกินไป เจียงเฟิงเตือนอย่างรวดเร็วอะไรทำไมคุณยังเด็กทุกคนในที่เกิดเหตุดูตะลึงกองอี้อิงเก้มองไปที่เจียงเฟิงด้วยความไม่เชื่อเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเจียงเฟิงถึงมั่นใจ Han Xuexian ชำเลืองมองเจียงเฟิงและพูดอย่างไม่ใส่ใจเล็ก คุณบอกว่าเล็กคือเล็กคุณถือว่าตัวเองเป็นนักพนันจริงๆเหรอขณะที่เขา พูด Han Xuexian เดิมพันชิปทั้งหมด500ชิปที่มีขนาดเล็กโดยไม่สนใจคำพูดของเจียงเฟิงดูเหมือนว่าเจียงเฟิงไม่รู้วิธีเล่นลูกเต๋าเลยและเป็นเพียงการเล่นกล บทที่ 159 ถูกต้องเจ้ากล้าดียังไงมาถามความแข็งแกร่งของเราว่าเป็นเพียงความมึนงงผู้เล่นเก่าพูดค่อนข้างรำคาญ พวกเขาเล่นลูกเต๋ามาหลายทศวรรษแล้วและพวกเขาสามารถได้ยินวิถีของลูกเต๋าในนาฬิกาลูกเต๋าทันทีในสายตาของคนเหล่านี้เจียงเฟิงเพียงแค่เล่นกลคะแนนมีขนาดเล็ก เป็นไปได้อย่างไร ถูกต้องแล้วเจ้าหนูไปให้พ้นถ้าเจ้าขัดขวางการแสดงตามปกติของเราระวังจะฟาดเจ้าไปทั่ว เจ้าเคยเห็นกำปั้นใหญ่เท่ากระสอบทรายไหม ถ้าเจ้าไม่ต้องการ ที่จะถูกทุบตีออกไป หลังจากนั้นกลุ่มชายสูงและหนาอีกกลุ่มหนึ่งก็จ้องมองไปที่เจียงเฟิงด้วยสายตาที่ไม่ดีเจียงเฟิงส่ายหัวด้วยรอยยิ้มผู้เล่นเหล่านี้ไม่มีเหตุผลจริงๆคนแรกที่พูดคือผู้เล่นและคนที่สองและสามที่คุกคามเขาเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้ดูแลคาสิโน ในคาสิโนคนที่พบบ่อยที่สุดคือทรัสเต้คนกลุ่มนี้มักยิงตะโกนเสียงดังและน้ำเสียงหนักแน่นทำให้การมองเห็นของผู้เล่นสับสน เจียงเฟิงไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของคนอื่นแต่ Han Xuexian เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกองอี้อิงเก้ Han Xuexian เคยสงสารเขาและให้เขายืมเงินเพื่อรักษาอาการป่วยของแม่ แม้ว่ามันจะเป็นน้ำใจที่หยดลงมาและเงินก็ถูกส่งคืนให้กับ Han Xuexian ในภายหลังเจียงเฟิงจำความเมตตานี้ได้เสมอเจียงเฟิงก้าวไปข้างหน้าและลดเสียงของเขาเชื่อฉันสิมันเล็กจริงๆ โอเคโอเคเพื่ออี้อิงเก้ฉันไม่สนใจคุณไม่ส่งผลกระทบต่อการแสดงของฉัน Han Xuexian กลอกตาวันนี้เธอเสียเงินไปหลายหมื่นดอลลาร์ แม้ว่าเงินจะเป็นเงินเล็กน้อยสำหรับ Han Xuexian แต่เธอก็อารมณ์ไม่ดีโดยธรรมชาติหลังจากเสียมันไปตลอดบ่ายถ้ากองอี้อิงเก้ไม่ได้อยู่ที่นั่นเธอคงดูดเจียงเฟิงไปนานแล้ว กองอี้อิงเก้ดึงเจียงเฟิงเจียงเฟิงหยุดพูดตกลงเจียงเฟิงไม่มีทางเลือกนอกจากหยุดพูดใหญ่ๆมันต้องใหญ่ ผู้เล่นเก่ากลุ่มหนึ่งพูดอย่างกระตือรือร้น Han Xuexian จ้องที่นาฬิกาลูกเต๋าและพูดในลักษณะเดียวกันใหญ่มันต้องใหญ่ ภายใต้สายตาของทุกคนนาฬิกาลูกเต๋าก็เปิดขึ้นและเมื่อฉันมองใกล้ๆใหญ่ตรงไหนลูกเต๋าสามลูกทั้งหมดเป็นจุดเดียวสำหรับจุดเดียวเมื่อเห็น ว่ามันไม่ใหญ่มีเสียงโห่มากมายในที่เกิดเหตุ และผู้เล่นเก่าหลายคนก็ทุบตีทั้งเท้าและหน้าอกด้วยความโกรธ เล็กเล็กจริงเหรอ ถังขยะใบนี้ใช่ไหม Han Xuexian มองที่เจียงเฟิงด้วยดวงตาที่เบิกกว้างกองอี้อิงเก้รู้สึกประหลาดใจมากเธอไม่คิดว่าเจียงเฟิงจะคาดเดาได้อย่างถูกต้อง เจียงเฟิงกางมือของเขาอย่างช่วยไม่ได้ฉันบอกว่ามันตัวเล็กถ้าคุณไม่เชื่อฉันฉันช่วยไม่ได้ฮึมต้องเป็นแมวตาบอดของคุณที่เจอหนูตายโชคดีนะมันคือโชคทั้งหมด Han Xuexian กล่าวอย่างไม่เชื่อ โชคเจียงเฟิงไม่มีอะไรจะพูดเขาเข้าใจดีว่าคนที่สามารถทำงานในคาสิโนได้ล้วนแต่เก่งเรื่องการโกง อย่าลืมว่าคาสิโนจะไม่สูญเสียเงิน มันจะทำเงินเท่านั้นมิฉะนั้นคาสิโนอื่นๆจะไม่สามารถดำเนินการต่อได้ ถูกต้องเด็กคนนี้โชคดี ผู้เล่นเก่ากลุ่มหนึ่งก็เห็นด้วย รอบที่แล้วจบลงและรอบต่อไปจะเริ่มขึ้น พนักงานคาสิโนยังคงเขย่านาฬิกาลูกเต๋า จากนั้นก็ทิ้งมันลงบนโต๊ะพนักงานยังคงตะโกน วางเดิมพันรีบเล่นอันต่อไปทันทีที่เกมจบในขณะนี้ผู้เล่นเก่าหลายคนลูบคางและเริ่มคิด ฉันแน่ใจว่าอันนี้ยังใหญ่อยู่ถ้าไม่ใช่เพราะฉันจะฆ่ามันด้วยเต้าหู้ชิ้นหนึ่งทันที ชายร่างใหญ่ผลักเดิมพันทั้งหมดต่อหน้าเขาและพูดด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวตับ ปักหลายคนช็อกชายร่างใหญ่คนนี้มีชิปจำนวนมากประมาณ 50,000 หรือ 60,000 และเขาพนันหมดนี่เป็นเรื่องใหญ่ หลังจากหนุ่มใหญ่ผลักออกก็พูดติดตลกว่า ถูกแล้วสตัดหมดแพ้งานทะเลชนะรุ่นน้องในคลับเฮาส์ เห็นบิ๊กเบิ้มแน่หลายคนเริ่มขยับโอเคฉันก็สตันเหมือนกัน อีกคนผลักชิปนับหมื่นออกไปใหญ่ฉันจะตาม ทันทีหลังจากนั้นหลายคนเดิมพันชิปของพวกเขา เลือดของ Han Xuexian เดือดเมื่อเขาเห็นมัน สตาร์ทออลอิน น่าทึ่งมาก 500 ชิปใหญ่ฉันจะติดตามต่อไป คุณไม่สามารถเดิมพันใหญ่เดิมพันเล็กเจียงเฟิงเตือนอย่างกรุณา ในขณะที่นาฬิกาลูกเต๋าตกลงเจียงเฟิงระดมลองเมนเทียนยันอีกครั้งเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ภายใน ด้านในของนาฬิกาลูกเต๋านี้ยังมีขนาดเล็กตี 2 ตี 1บวกเป็น 5 นาฬิกาซึ่งเล็กมาก Han Xuexian พูดอย่างไม่พอใจ ฉันพูดไปหมดแล้ว การอยู่ในเกมคือโชค คุณยังคิดว่าคุณโชคดีอยู่หรือเปล่า คนเป็นสตั๊ดเกมนี้ต้องใหญ่ ใช่ฉันแน่ใจว่าเกมนี้ใหญ่ ชายสตั๊ดพูดอย่างเคร่งขรึม ไอ้หนูคุณโชคดีมากที่คุณเดาถูกในเกมที่แล้ว และคุณคิดว่าคุณเดาถูกในครั้งนี้หรือเปล่า หลายคนหัวเราะและมองเจียงเฟิงด้วยสายตาขี้เล่น